สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาต่อกับ ทีมงาน ทางโนนสังอีกเหมือนเดิมครับเป็นทีมงานที่ ถือว่าสุดยอดระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับดูครับหนุนปรมาจารย์ใหญ่ผมลงรถยังไม่ได้เลยครับตอนนี้อ้าวนี่นะครับพ่อบันครับผมสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาแถวบ้านอะไรนี่พ่อ
นิคมผังสาม
นิคมผังสาม
ครับ
อำเภออ่า อำเภอโนนสัง
ครับ
จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
นะครับวันนี้โอ้อาจารย์ใหญ่เอาพ่อขอด สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้นะครับเมาแล้วตั้งแต่เช้าแล้วครับดู เออเออนะโอ
ใส่มาใส่นกอันเลี้ยวนกอ่างอยู่เดี๋ยวนี้
้ โอ้ เอาเอาเอา
โกโก้อยู่เดี๋ยวนี้
ครับทีมงานผมก็ไปหาใบไม้แล้วครับตอนนี้รีบเหลือเกินนะครับได้ยินเสียงนกเนาะพ่อพันเนาะ
ครับ
อดใจไม่อยู่แล้วครับไปแล้ววันนี้มีใครบ้างมาห้านะครับวันนี้มาห้า ห้าหรือหกหกหกนะครับนึกว่าลืมนับตัวเอง ครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอดูรอชมไปใส่นกก่อนเลยพ่อ
ครับ
ค่อยมากินข้าว
ครับ
โอ้เอาพ่อขวัดไปทางไหนพ่อไปทางไหน โอ้ เออเอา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  โอเคเดินทางปลอดภัยพ่อ โอเคครับขออนุญาตไปพังพระเนี่ยก่อนเนาะพ่อบันเนาะ
ครับ
ครับทีมงานก็ แยกย้ายนะครับกันหา พลางนะครับหาจุด นะครับนี่ก็เอ้าในนี้เจ้าของที่เขาเอาพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงวันนี้ข้ามถิ่นนะวันนี้
ข้ามถิ่นข้ามถิ่นวันนี้
เออไหวไหมนี่วันนี้
ไหวสบายอยู่แล้ว
สบายสบายใช่ไหมครับมาด้วยกันมีพ่อบัตรมีอาจารย์รวย
เรื่องสบายอยู่แล้วขาขา
อาจารย์แหลมนะครับ
นี่
เป็นไงบรรยากาศ
อากาศดี
เย็นเนาะตอนนี้เนาะ
เย็นอากาศเย็นจนภู
ครับ
อืม
มันอยู่ นู่นนะครับพ่อบันก็ไปแล้วครับนู่น
ไปแล้วเจนเก่า
ท่านไปหาใบไม้นะพ่อขวาดไปทางไหนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆไปฝั่งนี้พ่อบัตรฝั่งไหนทีนี้
ไปฝั่งนี้ ไม่รู้
แถวนี้แหละเนาะ
เอาแถวนี้แหละไม่ไปไกลหรอก
<laughs> ครับผม
เฝ้ารถเฝ้าลาอยู่นี่แหละอืม
เออนั่นแหละครับให้อาจารย์รวยเห็นเดินไปฝั่งนี้แหละเมื่อกี้นี่
เราชอบนอน นู่นกดป่านู่น
เออโอ้
ผีภูขึ้นมุ่นผีภู
เอาโอเคไปหาใบไม้พ่อนะครับผีภูโอ้ อีกแล้ววันนี้ ตาเร็ว เห็นใบไม้ที่ไหนนี่ไม่ผ่านสายตาอาจารย์แหลมนะครับผมดูครับท่านเออใบสวยจังเลยวันนี้ฮะแต่แล้วผมสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างวันนี้
ครับครับ จัก
บรรยากาศถือว่าเป็นยังไงโอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่แต่ว่ามัน
พอได้อยู่ อ่า
นกคือเงียบแท้
มัน หนาวไงนกหนาว
พวกนี้
<laughs> เปิดมาวันนี้เราเจออะไรวันนี้อาจารย์แหลม
ซึกนักแล้ว
ฮะ เจออะไรเจอของแท้ไหมวันนี้เออ
ซึกนัก ของแท้ของแท้
ทั้งปลาบัดปลาขวาดวันนี้เอาเต็มที่เนาะครับผมเอาโอเคผมไปหาใบไม้ประดังวันนี้ก่อนครับพี่น้องครับ
แม่น เอามวยร่องเนาะ
<laughs> ครับก็ หนึ่งท่านครับอาจารย์รวยวันนี้ พรางพระเนียดอยู่ครับก็ไม่กล้าเข้าไป กลัวนกท่านตกใจอาจารย์รวยสวัสดีครับทางไกลครับผมครับผม เอาโอเคครับวันนี้ ครบทีมนะครับฟูลทีมวันนี้ครับเต็มทีมนะครับกับ ทีมงานนะครับผมนะยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับหาใบไม้ใบไม้ก็นี่นะครับผมใบมะขามนี่แหละเห็นตรงนี้แหละครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ครับสวัสดีพี่น้องครับตอนบ่ายโมงครับโอ้โหนก ไม่ยอมเข้าร่วมเลยครับ สุดๆ เห็นนกเราเรียกใส่ก็มีแต่ขยับออกครับพี่น้องครับ อ่า หลุดเลยป่า แต่อาจารย์แหลมจัดแล้วครับพี่น้องครับ จัดหนึ่งแต้มแล้ว อ่า ไม่รู้แกเอาตัวไหนมาต่อครับวันนี้ แต่บางผมนี่โอ้โห ยิ่งเรียกยิ่งขยับครับนก อ่ะ ต้องได้ย้าย อ๋อ สุดเลยครับ หลงทางซะแล้ว <laughs> อ่าโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูอีกช่วงบ่ายครับพี่น้องครับ จะมีแต้มหรือเปล่าครับ เพราะว่ามาใส่ข้างสระครับสระ สระชาวบ้าน นกมัน มาอยู่คนละฝั่งครับ เนี่ยเวลามันจับนู่นครับต้นสูงๆเนี่ยเล่นดีนก เอาโอเคครับขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับว่าจะย้ายอีกสัก สักไม้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมย้ายมาสองไม้แล้วนี่ต่อไปเป็นไม้ที่สามนะครับครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ สุดๆนะครับ อ่าตอน ถามติดต่อ อาจารย์ใหญ่สองท่านยังไม่ได้นะครับอาจารย์ใหญ่พ่อบันพ่อขอด เห็นว่าจะไปรออยู่ตรงนู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นะครับวันนี้โอ้ดูครับ มีคนหมาน นะครับคนเดียวอีกแล้ววันนี้อาจารย์แหลม นะครับเรามีพระเอกอยู่ครับวันนี้น่าจะแต้มเดียวแล้วครับดูแล้ว นะถ้า ทีมนี้มาขนาดนี้แล้วนี่ ได้คนเดียวเนี่ยก็คือจบครับ สุดๆเลยเดี๋ยวต้องรอลุ้นกับพ่อบัตรอีก หนึ่งแต้มนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะเป็นไงอาจารย์แหลมเหยียบไปตอนไหน
ตอนวัน อยู่ว่าเที่ยงกันสิเที่ยงนี่แหละ
โอ้ประมาณเที่ยง นะครับวันนี้ตัวใดมาวันนี้เจ้าอินทา
อินทราเทวราช
โอ้โหดูชื่อนะครับชื่อก็ขาดกับเพื่อนแล้วครับอินทาเทวราชอาจารย์รวย นะ
แต่พัดเป็นซื้อมามันยังมัน
สุดๆอ่า แต่ก่อนนี้เป็นเจ้าเหลี่ยม
เจ้าเลี้ยงหรือบ่ได้จักเทีย
เจ้าเหลี่ยมนี่ของนิสิต
ย่างอยู่ขาลาเป็นเสียง
ไม่ได้แต้มทุกที
บัว
พอเปลี่ยนชื่อเท่านั้นแหละเป็นไง
ได้
อ่าจริงๆนะครับจริงๆนะวันนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนนอกอาจารย์แหลมวันนั้นที่อาจารย์แหลมได้นกตัวเมียเนาะ
แมน แมนที่แรกว่า
อ่า
ที่แรกว่าไปตั้งชื่อว่าพระอินทร์ตัว
อ่า
อาจารย์เรียกว่าตั้งเอาอินท่า
อ่าอินทาดีกว่านะครับก็เลยหมานเลยครับทีนี้โอ้ อ่ามาดูหน่อยสิอาจารย์รวยมาดูหน่อยเป็นตัวยังไงนกเขาอ่ะโซนนี้
ตัวใหญ่ครับ
อ่ามันจะไหวไหมเนี่ยอาจารย์นี่ จะรอดไหมนี่ แนวน้ำมันให้กินไหม ฮะ
บ่
โอ้ เอาดู ปากนะครับยาว
ใครงามไปเลยวะ
ๆฮะ
บ่ใครงาม
อ่า มีอะไรดีไหม โอ้มีมีบัวแต้มอยู่ครับแต่ว่า
บางบาง
บางๆครับ มีอยู่ นี่ โอ้ สีออกเทาๆเนาะนก อ่า
จังหน่อยว่าจัน
มันบ่เสียงกลางนะเสียงกลางนะบ่เสียงอะไรบ่เขา เขามันบ่เหยียบไงเสียงอะไร
อืม จะรอดไหมล่ะเนี่ยจ้าเอาน้ำให้กินก่อนนี่ ไปไปเอาน้ำมา ครับอ่า น้ำน้ำธรรมดาน้ำธรรมดา ไม่เอาน้ำเย็นครับ อ่าถ้านกเขานี่กินน้ำเย็นได้ก็ต่อไปก็คงจะชงเหล้าใส่โซดาให้กินได้นะครับ <laughs> ให้ได้ไหวนะครับเดี๋ยวน้ำธรรมดาครับเออ ครับนกมัน มันตั้งแต่เที่ยงแล้วมันร้อนนะครับนก เข้าไปอีกอันแหละ
หมอนบาด
ฮะ
มันเริ่มพะเนี่ยพ่อกองเริ่มกินหัวแล้ว
อืมไอ้โอ้ เอาเอาไม่เป็นไร อ่ามันได้กินน้ำแล้วมันก็จะสดชื่นขึ้นแล้วครับนกก็เหมือนคนนี่แหละ นะครับนั่นเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> อ่าโอ้ สดชื่นสดชื่น เออเนี่ยนะครับนกต้องเอาน้ำให้กิน
อืม
ครับต้องให้กินแต่ช่วงบ่ายๆแล้วครับนก ให้พักสักประมาณสัก ชั่วโมงนึงก็ได้แล้วก็ให้กินเลยครับนก ฮะ เพราะว่าบางทีเราติดติดนานนานไหมอาจารย์ตอนติด
บอกเหยียบลงออกเปล่าลงเลยผมพอผมเดี๋ยวเห็นมัน
อ่า อ่า ครับแต่ว่ามัน
คู่สองบาท โดดใส่พวกควันเนี่ยปั้วเลย
นกป่าคูไหม
คู่คู่คำหนึ่ง โดดเขาเหยียบเลย
ต้องเจอคอนแบบนี้ครับอาจารย์รวย
ปักขาเสียงหน่อยก็ว่าเขา
<laughs> เออ ฮะ ต้องเจอคอนพิฆาตแบบนี้ครับถึงจะเรียบร้อยครับอ่า
เสียงหน่อยว่าเหยียบแม่บุญ
อ่าแล้วครับสายหาผม อ่า โอ้เป็นไงพ่อ ไม่มีอะไรเลยโอ้ มีอะไรมีเหงื่อ
ต่อ
<laughs> มีนกต่อ <laughs> เออมันก็มีทุกคนแล้วนกต่อนะ <laughs> อาจารย์ใหญ่ผม โอ้ ครับสุดๆครับวันนี้
ไปเฮ็ดพิธีเลย
เออ คิดดูวันนี้หกต่อครับพี่น้องครับ หกต่อแต้มเดียววันนี้ คิดว่านะครับน่าจะแล้วล่ะแต่ไม่แน่นะเดี๋ยวระวังพ่อขอดน็อกนะครับพ่อขอดก็ไปธรรมดานะครับ
ว่ากับพระเจ้าเลยว่ามันตายแล้ว
<laughs> ฮะ
เถียงกันว่าไม่เหยียบกันตาย
โอ้
บ่ใกล้
ของพ่อขอดพ่อบัตรเห็นอยู่เนาะ ครับแกเห็น
ว่าตายแล้วไม่บ่มันไปไหนบ่
อ่า <laughs>
ไปก็ไปแล้วตัว
เออ ครับ ก็ เดี๋ยวรอ เออครบแล้วว่างั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปรอ แกข้างบนนะครับแกน่าจะไปเอานกลงข้างบนแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปสรุปคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ ข้างบนนะครับโอ้โหดูครับอาจารย์ใหญ่ผม หิวน้ำ
เสียงเสียงเสียง
อ่า เหลือข้าวใช่ไหมพ่อ อ่าเดี๋ยวข้าวเปลือกนะครับนุ่นข้าวเปลือกอีก หนึ่ง กระสอบปุ๋ยนะครับ <laughs> ครับก็ มากันหมดแล้วครับทีนี้ อาจารย์ใหญ่ผม อ่า บ่นยังไงไม่ทราบวันนี้เห็นว่า กิ๊กชวนไป นอนด้วยว่าอย่างนั้นนะครับนี่ พ่อขอดผม อ่า
โอ้ยบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งขึ้นสิพ่อ
ได้หยังบ่เดี๋ยวนี้นกคุ้มเก่าติ
ฮะ เป็นไงพ่อหมานไหมวันนี้หมานไหม
นกคุ้มไม่บ่ได้บ่ หมานตัวเก่าแล้ว
โอ้
หมานตัวแต่เอามานั่นแล้ว
อ่า ใครนอนใครชวนไปนอนบ้านวันนี้
เออ
สาวเหรอ
ส่วนพุทธามนเมียเขาผู้แล้วแล้วเนาะ
โอ้
บ่แม่นนี่แล้ว
ชวนไปนอนบ้าน
เมียเขาชวนไปแล้ว
โอ
นอนบ้านนี่นะนี่นะคุ้มนี่
้ อ่าเขาชวนว่ายังไงล่ะ
ไปนอนจังได ลูกผัวหมู่โจก็มีว่าซั่นเนาะ
โอ
เป็นหยังทง้เข่าที่นี่
เป็นอ่า
โอ้ยมึงบ่ได้
ได้ข้าวครับวันนี้
เจ็บอย่างขนาดเอาอย่างขนาดนั้น
ไม่ธรรมดาครับก็สรุปครับพี่น้องครับ
เออ
ได้แค่
เออ
อ่า แต้มเดียวครับวันนี้ยอมรับเลยนะครับได้เฉพาะอาจารย์แหลม
ได้ได้ได้ อาจารย์ได้ตัวนึงสิ
อ่า
ฮะอาจารย์ได้ตัวนึงสิเฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอาจารย์แหลมได้
อาจารย์แหลมอาจารย์แหลม นะครับนั่นแหละนกนั่นอยู่ตรงนั้นพ่อ
บักแหลมนี่มันนี่มัน
เอามาดูหน่อยไหม อ่า
ตุตัวมันมามันเล่น
น่ นั่นแหละ นี่พ่อคอดพ่อคอดนี่เห็นไหมนี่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 
แม่นบ่แหลม
นี่
มึงเอาตุ
เป็นไงพ่อดูสิ
บ่เหลียวโอ้ยกูย่านมันตุอยู่
สวยงามไหม อ่า
บักอันนี้
เป็นไงพ่อวัน
อืม
โอ้ย
นกไข่อยู่ดอกเว้ย
อ่า
ตัวไข่อยู่
ให้เบิ่ง
อ่าโอ้
ไข่อยู่
<laughs> อาจารย์ใหญ่ผมวันนี้นั่งหลังครับให้ไปนั่งหน้าไม่เอาครับบอกว่าได้กลิ่นแอร์แล้วไม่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 ถนัดว่าอย่างนั้นนะครับ เออ นู่นนะเอาจัดแจงสถานที่ก่อนครับหาที่นั่งก่อนครับวันนี้ <laughs> ครับผมเอาโอเคครับมาข้างหน้าหน่อยพ่อบัสมาหน่อยพ่อนี่เออ ข้างหน้านะครับวันนี้ มารวม ทีมกันหน่อยนะครับไหนล่ะ <laughs> วันนี้พ่อบัตรโบครับวันนี้ไม่ได้เที่ยวครับผมเอาเลยเชียร์เลยเชียร์ครับผม เออ
อ่าแม่งอาทิตย์ อีกสามเดือนนี้มา
เป็นไง บ่นอะไรบ่นอะไรนะครับวันนี้ก็ถือว่า
หายนี่ละตายนี่ละ
มารวมทีมกันนะครับฝากผู้นำทีมโดยพ่อบันครับวันนี้เป็นเจ้าภาพ นะครับเจ้าภาพ
เจ้าภาพก็รักหนี
ฮะ
เจ้าภาพก็รักหนีไปมัน
<laughs> เจ้าภาพอาย
ก็ไม่ได้กินเขาก็ไม่ได้กิน
นะครับอันนี้ประธานอันนี้รองประธานนะครับนี่รองประธานนะครับ <laughs> ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีมาเยอะกว่านี้เนาะพ่อบันเนาะ
ครับ
คอยว่ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือจะไปหมายไหนนั้นอีกรออีกครั้งหนึ่งครับอันนี้ถือว่ามาเซิร์ฟๆหมายนี้พวกเราก็ไม่เคยมามีแต่พ่อบัน เคยมาใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ่านกก็พอมีอยู่
มีอยู่
ครับนกขึ้นทิวเดียวครับทิวของอาจารย์แหลม
เออ
อ่าทิวอื่นมันไม่ขึ้นมันมามันมาทิวอาจารย์แหลมหมดเลยนก
อืม
นะครับถ้าเหยียบวันนี้อาจารย์แหลมนี่ถุงปุ๋ยนี่กลับบ้านนี่ได้ประมาณสามถุงวันนี้นก นะครับ
ได้ถุงนึง
อ๋อแต่พ่อบัตรได้หนึ่งถุงอ่านั่นนะครับถุงข้าววันนี้ไม่ได้แล้วครับเดินเก็บข้าวอย่างเดียวนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยต่อท่านที่มาไปก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งสร้างข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับพ่อขอดปรมาจารย์ใหญ่พ่อขอดสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายอยู่ดอกน้องบ่เกิดบ่อยากดอก ทั้งแต่สวดสวดด้วยกัน
เออมันก็เยอะแหละบ้านใครก็เยอะได้แหละเอออาจารย์รวยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อบัตรพ่อบัตรพ่อบัตรข้าวถุงใหญ่ครับวันนี้ข้าวหนึ่งถุงนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับผมพ่อบัตรไปก่อนครับครับโอ้โหวันนี้โอ้ โอ้โอ้อีกแล้ววันนี้ถ้ามาเนี่ยโอ้ยหยามหน้าหยามตาจริงๆเลย
ไปเมียห่วย
นะ
ครับสวัสดี <laughs>
สวัสดีครับ